สวัสดีครับผมจโรธนภัทรนะครับมาพร้อมกับคาบเรียนใหม่ของโรงเรียนนานาช่างนะครับวันนี้ผมขอรับบทเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะ <laughs> เพราะว่าเป็นการต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะกลับเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยกันเยอะมากขึ้นแล้วนะครับและหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่นักท่องเที่ยวเนี่ยพลาดไม่ได้เลยก็คือที่นี่ฮะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพนั่นเองนะครับซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่1นะครับมาวัดโพเนี่ยนะครับนอกจากจะมีเจดีย์สวยๆพร้อมกับประติมากรรมให้ได้ชมกันแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่มาถึงและต้องไปเยี่ยมชมเลยและทุกคนจะต้องนึกถึงนะฮะนั่นก็คือ ยักษ์วัดโพนั่นเองครับ เย้ยยักษ์วัดโพยังไม่ใช่ที่สุดนะครับแต่ว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดจะมาวัดโพแล้วต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองให้ได้เลยนะครับนั่นก็คือการนวดไทยนั่นเองนะครับซึ่งการนวดไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นศาสตร์การแพทย์แผนไทยแขนงหนึ่งนะครับที่ทั่วโลกให้การยอมรับนะครับแล้วก็องค์การยูเนสโกเนี่ยได้มีการขึ้นทะเบียนครับการนวดไทยให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติด้วยครับ คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการนวดไทยนะครับอีกหนึ่งคาบเรียนสำคัญที่อยากจะให้รู้กันนะฮะก็คือประวัติความเป็นมาของการนวดนั่นเองนะครับและเราก็มีแขกรับเชิญที่จะมามอบความรู้ให้กับเราในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือหลวงพี่ชัยพรครับนมัสการครับหลวงพี่ครับ
เจริญพรโยม
หลวงพี่ครับถ้าเกิดมาวัดโพเนี่ยสิ่งสำคัญที่หลายคนจะนึกถึงก็คือเรื่องของการนวดไทยแล้วก็สิ่งที่หลายคนอยากจะมาเรียนรู้ก็คือนี่เลยที่เราเห็นตรงนี้นะฮะก็คือเป็นหลักศิลาจารึกใช่ไหมครับ
เจริญพร
อยากจะให้หลวงพี่เล่าถึงความสำคัญของหลักศิลาจารึกเหล่านี้หน่อยฮะ
แผ่นศิลาจารึกที่วัดโพเนี่ยมีทั้งหมด 1,440 แผ่นจริงๆอาจจะมีมากกว่านั้น
ครับ ครับ
เมื่อปี 2554 องค์การยูเนสโกเนี่ยยกย่องให้วัดโพเป็นวัดมรดกโลกด้าน The Memory of the World ก็คือด้านความทรงจำฉะนั้นเนี่ย
ครับ
1,440 แผ่นเนี่ยมันก็จะพูดถึงหลายเรื่องราวมากต้นกำเนิดการนวดจริงๆที่มีในวัดโพก็คือในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่ที่วัดโพที่มันมีความสำคัญจริงๆคือรัชกาลที่3เนี่ยท่านจารึกลงในแผ่นศิลาซึ่ง
อืมอ๋อ
มันอยู่ปรากฏให้ประชาชนหรือว่าให้ญาติโยมทุกท่านเนี่ยมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันจนวัดโพเนี่ยมีการขนานนามมาตั้งแต่ในสมัยอดีตว่าเป็นเปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรก
อืมแห่งแรกอืม
ให้ผู้คนได้มาศึกษาเรียนรู้ในด้านศาสตร์ต่างๆไม่ได้มีเฉพาะแค่
อืม
เพียงตำรับตำรายาหรือว่าเกี่ยวกับการนวดอย่างเดียวก็มีเรื่องอื่นด้วยอันนี้ศาลาอย่างนี้คือศาลาต้นกำเนิดที่มีการศึกษาเรียนรู้แล้วก็ขยายต่อยอดเป็นโรงเรียนแพทย์แผนโบราณของทางวัดพระเชตุพนที่ให้ประชาชน
ครับ อืม
สนใจเข้ามาศึกษาหรือว่าสนใจเข้ามาทำการบีบนวดเพื่อแก้อาการปวดเมื่อยต่างๆก็กำเนิดจากศาลาหลังนี้มีทั้งหมด60แผ่นด้วยกัน
อยากจะให้หลวงพี่ยกตัวอย่างหน่อยฮะว่าแต่ละแผ่นเนี่ยพูดถึงการนวดหรือว่าวิชาการนวดอะไรยังไงบ้างครับ
นับจากตรงนี้เลยนะครับแผ่นที่1เนี่ยเป็นแผ่นที่บอกเส้นเป็นเส้นหลักที่เราเรียกว่าเส้นประธาน10หมู่
ครับ ประธาน10 หมู่
มันมีทั้งหมด10เส้นด้วยกันที่เป็นเส้นประธานหลักนอกนั้นเนี่ยมันก็จะ
อ๋อ
ปีกแยกย่อยมาแล้ว
อ๋อแยกย่อยออกไป
อันนี้เขาก็จะบอกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของการรักษาอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับ
วิชาการนวดไทยที่เขานวดกันทั่วประเทศเนี่ยฮะแล้วก็ต่างชาติรู้จักเนี่ยอันนี้เขายึดวิชามาจากวัดโพตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ
ครับ ถ้าเรานับย้อนไปจริงๆมีหลักฐานปรากฏในสมัยอยุธยาก็เริ่มมีการนวดช่วงสมัยอยุธยาเนี่ยมันมีการจัดหน่วยงานต่างๆหนึ่งในนั้นก็มีเกี่ยวกับการรักษาตำรับตำรายาไทยหรือว่าการนวดในสมัยอยุธยาด้วย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยจริงๆการนวดมันก็มีหลายที่
อ๋อมีหลายที่
มีหลายตำราในสมุดไทยสมุดข่อยโบราณแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าที่มันมีความพิเศษคือรัชกาลที่3ท่านทรงโปรดให้มีการจารึกลงในแผ่นก็เลยมีความพิเศษแล้วก็อยู่คงทนมาจนถึงปัจจุบันนี้
นอกจากศิลาจารึกต่างๆแล้วเนี่ยผมแอบเห็นเป็นเหมือนมีรูปปั้นฤาษีแล้วก็ทำท่าต่างๆด้วยอยู่ทางด้านนอกอันนี้เดี๋ยวจะให้หลวงพี่พาไปเยี่ยมชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้
โอเคครับ นี่ครับหลวงพี่ครับที่ผมเห็นรูปปั้นฤาษีเขาเรียกว่าฤาษีดัดตนใช่ไหมฮะเห็นอยู่ทั่ววัดโพเลยครับอันนี้มีความสำคัญยังไงฮะรูปปั้นเหล่านี้
ครับ จริงๆมันมีมาพร้อมกันกับการนวดนี่แหละ
ครับ
นะครับจัดอยู่ในหมวด ตำรับตำรายา
อืม
ดัดตนหรือเราเรียกว่าฤาษีดัดตน
อืม
การดัดตนเพื่ออะไรเพื่อแก้อาการปวดเมื่อย
ครับ
ด้วยตนเองเหมือนเป็นการพึ่งพาตนเอง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยฤาษีดัดตนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันคือท่าทางดัดตนของ นักพรตหรือว่านักบวชทางอินเดียก็ดี
ครับ
เหมือนเวลาที่เขานั่งบำเพ็ญเพียร
อืม
ต่างๆเมื่อเวลาปวดเมื่อยเนี่ยเขาก็ดัดแก้อาการด้วยตนเอง
อ๋อตามท่าต่างๆอย่างนี้เลยแต่อย่างท่าฤาษีดัดตนเหล่านี้เราสามารถเรียนรู้แล้วก็กลับไปทำด้วยตัวเองได้
ถูกต้อง ใช่เจริญพร
นี่แหละฮะเราก็ได้รู้เรื่องราวความเป็นมานะครับของการนวดไทยที่วัดโพรวมไปถึงรูปปั้นฤาษีดัดตนต่างๆแล้วนะครับวันนี้ได้รับความรู้มากมายนะครับต้องขอขอบคุณหลวงพี่ชัยพรมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับขอบคุณและก็นมัสการครับ
เจริญพร
นี่แหละครับศาสตร์การนวดไทยก็ได้ถูกบันทึกแล้วก็ถ่ายทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ครับการนวดไทยเนี่ยก็ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกเลยนะครับมีหมอนวดไทยที่ได้รับการรับรองเนี่ยกว่าครึ่งล้านคนนะครับที่ประกอบอาชีพนี้นั่นเองนะฮะ ก็สามารถสร้างรายได้และก็สร้างอาชีพเข้าประเทศไทยของเราอย่างมหาศาลเลยนะครับ นอกจากนี้ครับวิชาการนวดไทยก็ยังแผ่ขยายไปทั่วโลกนะครับ มีชาวต่างชาติให้ความสนใจแล้วก็ลงสมัครเรียนนวดไทยตามสถานที่ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็มีผู้สำเร็จการนวดแผนไทยจากวัดโพเนี่ยมากกว่า 200,000 คนจาก 145 ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงต่อไปครับถึงช่วงเวลาของการปฏิบัติแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันว่าการนวดไทยเนี่ยมีขั้นตอนแล้วก็การปฏิบัติอะไรยังไงบ้างติดตามชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่โรงเรียนสอนนวดไทยวัดโพแล้วนะครับแล้วก็อาจารย์ท่านแรกที่จะมาให้ความรู้กับเราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับนั่นก็คืออาจารย์สมพิษนั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่ผมจะไปลงมือปฏิบัตินวดจริงๆนะครับเดี๋ยวอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการนวดไทยกันหน่อยนะครับการนวดไทยระหว่างอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
แล้วตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นนวด เพื่อสุขภาพ
อืม
หรือนวดแผนไทยนะคะ
อืม
ทางรัฐบาลได้ออก กฎหมายรองรับ
ครับ
นะคะแล้วก็มีการขึ้นทะเบียนได้ด้วย
อืม
ขึ้นทะเบียนเป็นหมอนวดต้องมีใบนวด
อืม
นะโดยต้องไปขึ้นทะเบียนที่สบส
อืมครับ
นะก็จะเป็นหมอนวดเต็มตัว
อืม
ถ้าเขามาตรวจแล้วหมอนวดไม่มีใบอันนั้นอ่ะผิดกฎหมาย
อืมครับ
ค่ะ ก็สมัยก่อนการ ไม่ใช่เรียกว่าการนวดไทยนะเรียกว่านวดแผนโบราณนะคะแต่เนี่ยการนวดแผนโบราณอ่ะมีบางกลุ่มบางคนนะที่เอาไปใช้ในที่ที่ไม่เหมาะสมนะคะ
ครับ อืม ครับอืม
ทำให้การนวดแผนโบราณอ่ะปรับเปลี่ยนไป
ครับ
จะกลายเป็นเรื่องเซ็กซ์ซะ
อ๋ออ๋อสมัยนั้นเขาคิดว่าเป็นแบบนั้น
ใช่ คนที่ทำนวดไทยก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่ารังเกียจอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าจะหาแกนวดจริงๆอ่ะ ก็ต้องไปหาตามวัด
อืม
ถ้าไม่ตรงการที่แบบว่า มีอะไรแอบแฝงนะคะต้องไปนวดตามวัด
อ๋อ นั่นหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยใครที่อยากจะไปนวดไทยนะฮะเพื่อแก้อาการต่างๆก็คือต้องไปที่วัดเท่านั้นถึงจะเป็นสถานที่ที่เป็นการนวดจริงๆไม่ใช่เป็น่การนวดในเชิงลบที่คนอื่นเขามองกัน
ต้องไปที่วัด ใช ใช่
อาจารย์คิดว่าทำไมนวดไทยถึงโด่งดังไปถึงต่างชาติแล้วก็ต่างชาติให้ความนิยมคือไม่ใช่แค่ชอบในการนวดเท่านั้นแต่ว่าอยากจะมาเรียนเพื่อเอาวิชาไปนวดด้วยอย่างเงี้ยครับ
ก็อย่างหนึ่งคือการนวดของเราอ่ะมันกดลึกถึงกล้ามเนื้อที่เขาปวด
อืม
ก่อนที่การนวดไทยจะดังเนี่ยขึ้นมานะคะเพราะว่าต่างชาติเขาต้องการเอาคนไปนวดที่ประเทศเขา
ครับ
เอาคนไทยไปนวดที่ประเทศเขา
อืม ครับนวดไทยของเราก็คือมีแบบมีแผนมีศาสตร์แล้วก็มีเอกลักษณ์ในการนวดที่ไม่เหมือนใครคือเมื่อสักครู่นี้ครับผมไปคุยกับพระอาจารย์ที่วัดโพฮะพระอาจารย์ก็ได้มีการพูดถึงเส้นประธานทั้ง10แล้วก็ให้ดูภาพหลักศิลาจารึกแผ่นที่1 ครับแล้วก็มีการพูดถึงเส้นประธานทั้ง10นี้ด้วยนะครับอยากให้อาจารย์สมพิษช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าคืออะไรยังไงอะครับ
ใช่ อ๋อค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ชื่อแต่ละเส้นเขาก็จะมีเส้นก็มีชื่อ เส้นที่หนึ่งก็อิทาเส้นที่สองก็ปิงคลา
ครับ
มีสุมนากาลธารีหัสรังสีทวารีจันทภูสังลุชัมสุขุมังแล้วก็สิกขินี
อืม อืม
แต่ละเส้นก็จะ ควบคุม ร่างกายเราคนละแบบ
ครับ
ใช่ไหม อิทาปิงคลาเนี่ยเส้นซ้ายขวาใช่ไหมคะอิทาอยู่ข้างซ้ายก็ควบคุมสมอง
อ่า อืม
ซ้ายกับขวา
อืม
นะคะ อิทาปิงคลาวสุมนาอยู่กลางลำตัวนี่นะคะควบคุมอวัยวะภายใน
ครับ อืม
นะคะ
อ๋อก็
อัครธารีควบคุมแขนขาการเคลื่อนไหวร่างกาย
อ่า
นะ หัตถรังสีทวารีก็คุมตาซ้ายตาขวา
อืม อ๋อครับ
จันทุตังกะลุชามก็หูซ้ายหูขวา
อ๋อก็คือเหมือนเป็นเส้นหลักๆที่อยู่ในร่างกายเราแล้วก็ควบคุมร่างกายเราทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะเรียนการนวดไทยก็คือต้อง
ใช่ควบคุมร่างกายเรานี่แหละ ต้องเรียนอันนี้ด้วย
เรียนอันนี้อันนี้เป็นกฎบังคับเป็นทฤษฎีบังคับเลยต้องรู้
ใช่ ใช่ใช่
ตรงนี้ก่อนเลยเป็นพื้นฐานนั่นเอง
ใช่เพราะว่าอยู่ในตัวเราอะ
อืม
รูดเข้าไปนี่ก็ต้องรู้อะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเราได้พูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการนวดไทยแล้วก็ได้รู้จักตำแหน่งนะฮะเส้นประธานทั้ง10ไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปฮะจะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยจะต้องไปลงมือแล้วก็ปฏิบัติจริงๆนะฮะอาจารย์สมพิษคิดว่าผมจะทำได้ไหมฮะมาเรียนครึ่งวันวันนี้ฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ได้แน่ๆค่ะ
<laughs> อาจารย์สอนผมไหมครับหรือว่าจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งฮะ
อ๋ออีกท่านหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปเจอกับครูยานะอาจารย์ยาเขาเก่งมากทั้งเรื่องปฏิบัตินะคะ
โอเค โอเคได้เลยครับไปพบกับอาจารย์ยาครับ
ค่ะ
เอาละครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีการนวดไปแล้วนะครับตอนนี้ถึงคราวของการปฏิบัติแล้วนะครับและคนที่จะมาให้ความรู้กับเราก็คืออาจารย์ยานั่นเองสวัสดีครับอาจารย์ยาครับ
สวัสดีค่ะยินดี
ผมพร้อมมากเลยครับวันนี้ที่จะมาเป็นลูกศิษย์นะฮะขอเป็นลูกศิษย์1วัน
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องการนวดมาก่อนเลยเนี่ยควรที่จะรู้อะไรบ้างครับก่อนที่จะมาเรียนนวดเนี่ย
ค่ะ เบสิกก็คือร่างกายมนุษย์นะคะ เส้นประธาน10 จรรยาบรรณนะคะ
ครับ
แล้วก็ข้อห้ามข้อควรระวัง
อืม ครับ
อุบัติเหตุ 48 ชั่วโมง
อืมครับ
ไม่นวด จะไม่นวดคนที่เป็นมะเร็งใช่นะคะ
จะไม่นวดให้อืม
คนที่ดื่มสุราเมา อันนี้คือข้อห้ามที่เราไม่ควรเลย ข้อควรระวังของ โรค
อืม
เบาหวาน ความดัน หัวใจ นวดได้นะแต่ต้องระวังเป็นพิเศษ
ครับ
ก็คือนวดด้วยความระมัดระวังเช็คอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
นะคะ ต่อไปตามร่างกาย
ครับ
ที่เราจะต้อง ไม่นวด อันนี้บริเวณทัดดอกไม้
ทัดดอกไม้
แต่ตรงนี้ก็คือกะโหลกที่บาง
อ๋อกะโหลกบาง
เป็นส่วนกะโหลกที่บาง
อา
เส้นเลือดคอ บริเวณไหปลาร้า
ไหปลาร้า
หัวมุมไหล่
ครับ
แล้วก็ใต้รักแร้ ข้อพับศอก
อืม
ข้อพับเข่า ไม่กดเด็ดขาด
อื
นะคะ
มแล้วหลักสูตรล่ะครับที่มีการเปิดเรียนหรือว่าเปิดสอนที่เนี่ยครับ
ค่ะ หลักสูตรที่เนี่ยมี10 กว่าหลักสูตรนะคะเอาเป็นหลักสูตรนวดไทย
ครับ
ตั้งแต่หลักสูตรระยะสั้นไปจนถึงระยะยาวนะคะ
อืม
ตั้งแต่ 30 ชั่วโมง เบสิกท่านวดไทยของโรงเรียนนะคะ
ครับ
ก็จะมี 5 ท่านวดอะไรประมาณนั้น
อืม
แล้วก็หลักสูตรที่ 2 ระยะสั้นเช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นปฏิบัติ
ครับ
6 วัน ทฤษฎี 4 วัน หลักสูตร 60 ชั่วโมงนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้รับรอง
อืม
นะคะแต่จะเป็นหลักสูตรที่รับรองเราเรียกว่าหลักสูตรระยะยาว
ครับ
150 ชั่วโมง ระยะเวลาการเรียน อย่างน้อย 4 สัปดาห์
ก็คือประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็หลักสูตรนวดไทยแต่เป็นขั้น advance หลักสูตรบำบัด
ครับ
อาการต่าง
พวกออฟฟิศซินโดรมอย่างก็มาบำบัดด้วยการนวดได้
ๆใช่ใช่ใช่แล้วหลักสูตรก็จะมี165 ชั่วโมง 200 ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นที่รู้จักในส่วนของต่างประเทศ แต่ยังมีอีก
ครับ
นวดเท้า นวดฝ่าเท้า
อืม
นวดฝ่าเท้า 60 ชั่วโมง ก็สามารถนำไปขึ้น ทะเบียนนวดได้ ก็หลักเป็นหลักสูตรที่ทางกระทรวงสาธารณสุขรับรอง
อืม
แล้วก็หลักสูตรนวดน้ำมันก็จะเป็นทั้งระยะสั้น
อืม ครับ
60 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ระยะยาว 150 ชั่วโมง
โอ้โฮ
ก็ 150 ชั่วโมงแสดงว่าขึ้นทะเบียนหมอนวดได้แน่นอน
หลักๆก็3หลักสูตรนะครับนวดไทยนวดฝ่าเท้าแล้วก็นวดน้ำมัน
3นวดไทย ใช่
นะครับโอ้โฮแต่ฝ่าเท้านี่คือแยกออกมาเป็นหลักสูตรต่างหากเลยเหรอครับ
จริงๆแล้วการนวดฝ่าเท้ากับนวดไทยเนี่ย
ครับ
เขาเรียกประโยชน์แล้วการได้รับมันต่างกัน นวดเท้ามันช่วยทำให้คุณหลับสบายทำให้ระบบขับถ่ายคุณดี
อืม อ๋อ
แล้วมันเชื่อมโยง ในลักษณะของคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมหรือ
ครับ
โรคเครียดโรคอะไรต่างๆ มันสามารถช่วยได้
อ๋อ
พูดถึงนวดไทยนวดเท้านวดน้ำมันน้ำมันก็แตกต่างแล้วนะอโรมากับไพลจะต่างกันแหละ
ครับ ครับ อาๆ ครับต่างกันอืม
ก็จะมีนวดผู้หญิงตั้งครรภ์จนถึงผู้หญิงหลังคลอด
หลังคลอด
แล้วก็นวดเด็กปกติกับนวดเด็กพิเศษ
ครับ
ก็จะมีความแตกต่างกันไปอีก
แตกต่างกันอีกนี่คือหลักสูตรทั้งหมดที่เราเรียนแล้วก็สอนกันที่นี่นะฮะใครสนใจอะไรก็ต้องมาพูดคุยมาปรึกษาก่อนนะว่าแบบอยากจะเรียนอะไรยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพูดมาขนาดนี้แล้วนะฮะ <laughs> มาเริ่มต้นเรียนกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกคือเรื่องของการนั่ง
ถ้าเรานั่งลักษณะนี้นะคะ เขาเรียกว่าเปิดเข่าใช่ไหมคะ
ครับ
นั่งอยู่บนส้นเท้าเพื่อ การทรงตัวของร่างกาย แล้วก็ใช้นิ้ว เวลาเราใช้นิ้วโป้งกดเนี่ย เราจะใช้ส่วนนี้ เวลากดเนี่ย เราจะวางนิ้วลงไป ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็แขนตึง
อืม แขนตึง
ยกตัวขึ้น
ยกขึ้นอืม
แล้วก็ขยับจุดต่อไปในลักษณะอย่างนี้
อ๋อ
นี่คือลักษณะของการกดของแนวดิ่ง
ครับ
แต่ถ้าบอกว่านั่งลง ก็หมายถึงเปิดปลายเท้านั่งราบลงไปเลย
อืม
แล้วก็ กดแล้วก็ดันไปข้างหน้า
อ๋อดันไปข้างหน้า
อันนี้คือทิศทางในการนวด อันนี้ก็ท่านั่งนะคะ
อ๋อ ครับ
หลักๆเลย แล้วก็มีอะไรอีกก็คือฝ่ามือ
ครับ ครับ
ศอก เข่าบางครั้งก็จะเป็นฝ่าเท้าเหยียดื
อืม อ ม
ช่วง สาธิตเนาะ
ครับ
นวดไทยเนี่ยมันมีทั้งหมด 5ท่า
ครับ
1 นอนหงาย 2 ข้าง
ครับ
2 นอนตะแคง 2 ข้าง
ครับ
3 นอนคว่ำ 4 นอนหงายจะเป็นการดัด แล้วก็ท่าที่ 5 คือท่านั่ง
โอเค
5 ท่าที่พูดถึงนี่คือ 5 ท่าของ ลูกค้า
อืม
เราจะต้องรู้ว่า โอ้นอนหงายแล้วนวดอะไรนอนตะแคงแล้วนวดอะไร
อา ครับ
นะคะ ตรงนี้
โอเคเป็น5ท่าเบสิก
เบสิกเลยโอ้
โอเคนะครับได้เลยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นที่จะมาฝึกปฏิบัตินะคะเราจะต้องรับความรู้สึกก็คือเดี๋ยวจะเป็นคนนวดให้จะได้รับความรู้สึกไปก่อนว่าแนวเส้นอยู่ตรงไหนนะคะ
ครับ โอเค ครับ เราจะได้รู้นะว่าลูกค้าจะรู้สึกยังไงตรงไหนอะไรเงี้ย
ใช่จะได้รู้สึกว่าเป็นยังไงนะไม่โดนกระดูกกระโดนกระดูกเป็นยังไง
โอเคได้ครับ
<laughs> นะคะเริ่มจากการนั่งนะคะเราจะนั่งฝั่งขวาของลูกค้า
ครับ
เพื่อนวดขาที่อยู่ไกลตัวหรือขาข้างซ้ายของลูกค้านะคะถ้าเจอคนที่ขาตึงๆตรงเนี้ยถ้าเรากดลงไปนะบางทีเขาจะเจ็บเราก็จะมีหมอนไว้รองนะคะ
ครับผม เจ็บ ใช่ อ๋อ
ท่านี้เราจะนวดตั้งแต่ฝ่าเท้าเนี่ยยาวไปจนถึง ศีรษะ
ครับ
แล้วรวมไปถึงการบิดนะคะ อันนี้คือท่าจบของท่าที่2นะคะท่านอนตะแคง
ต่อไปจะเป็นท่าที่3แล้วนะครับนั่นก็คือท่านอนคว่ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
ท่าที่3นอนคว่ำ ขาเนี่ยเหลือเส้นเดียวแล้วเริ่มตั้งฝ่าเท้าขึ้นมาปุ๊บนะคะพอเสร็จขาปุ๊บเราจะมานวดบริเวณหลังแล้วก็เป็นการดึงนะคะ ต่อไปจะเป็นการดัดเนาะในท่า4เราจะนั่งเปิดขานั่งต่ำไม่นั่งสูงนะคะเป็นการยืดเอ็นร้อยหวายเนาะ จบใน ท่าที่4ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นท่าที่5นวดคอบ่าไหล่ เสร็จแล้วท่าต่อไป จะเป็นการ นั่งนวดขาเป็นท่าจบ
โอ้โห นี่คือท่านวดทั้งหมดนะฮะ5ท่าด้วยกัน แล้วก็จะเห็นได้ว่าแต่ละท่าเนี่ยก็จะมีท่ายิบท่าย่อยลงไปอีกเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในฐานะที่วันนี้มาเป็นแบบนวดก่อนในครั้งแรกนี้นะฮะจะบอกว่าพอเรานวดเสร็จแล้วตามกระบวนการต่างๆเนี่ยอาการเกร็งมันเริ่มผ่อนคลายลง แล้วก็อาการที่มันเจ็บเนี่ยมันได้หายไปกลายเป็นรู้สึกว่าไอ้เส้นที่มันเคยตึงๆเคยยึดเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรคลายออกไปเยอะมากขึ้น
คือการเจ็บอ่ะมันต้องเจ็บแน่นอนแต่ก็ต้องมีความเข้าใจแล้วก็ต้องคอยคุยกับลูกค้าเจ็บแค่ทนไหวทนไม่ไหวเราก็ปล่อยเพราะจะไปฝืนเขาไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ใช่ อ่า ใช่ ใช่ฮะเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งทักษะของ
การนวดไทย
หมอนวดการนวดไทยที่แบบต้องมีการสื่อสารแล้วก็สังเกตลูกค้าตลอดเวลาด้วยนะฮะ
ใช่ต้องคุยใช่ใช่ค่ะค่ะ
โอเคครับอ่ะพอเป็นแบบแล้วรู้แล้วว่า
เดี๋ยวละ
เป็นยังไงลงน้ำหนักยังไงเดี๋ยวขอ
ลองมือนิดนึง
ลองนะฮะไปทดสอบกับแบบจริงๆคือผมเป็นคนนวดนะ
ได้เลยโอเค โอเค
<laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ เอาละครับถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะมาทดลองเป็นผู้นวดบ้างนะครับหลังจากที่ถูกนวดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ขอเรียนรู้แบบเบสิกเลยดีกว่านะฮะเริ่มต้นจากท่าไหนดีครับ
อ่ะ อ่ะท่านั่ง
ครับ
ของหมอนวด
อ่า
นะคะแบบนี้ โอเค
โอเค
สวัสดีลูกค้านะคะเดี๋ยวขอทำการนวดนะคะตะแคงข้างลงไปแล้วก็นอนหงายตะแคงตัวลงนอนค่ะทำไมเราให้ตะแคงตัวเห็นไหมคะแล้วก็นอนหงายค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็นอนหงายถูกต้องครับ
วิธีการนอนที่ถูกต้องนะคะนอนลงไปเลยค่ะเราจะเริ่มจากขาไกลตัวเนาะขออนุญาตนะคะจับขาไกลตัวค่ะงอค่ะงอไปเลย
ครับ งอ
ปึ๊บ ขอโทษนะคะขานี้เห็นไหมคะลงได้แต่ขานี้อาจจะลงไม่ได้เอาหมอนรอง
ครับ ลงไม่ได้อ่ะเอาหมอนรอง
โอเค เริ่มจากฝ่าเท้านะคะจุดที่1นะคะการวางก็คือลักษณะต่อนิ้ว
ครับ
จุดที่1วางนิ้วปุ๊บแขนตึง ยกตัวขึ้น โอเค เสร็จแล้วก็ นั่งลงมือไม่ต้องปล่อยนะคะนั่งลงไปแล้วก็ขยับมาที่เอ็นร้อยหวายดันไปด้านหน้า ห่างจากตรงข้อเท้าสัก3นิ้วมือเนาะนั่นแหละไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ฝ่ามือเป็นการย้ำกล้ามเนื้อขาอีกครั้งหนึ่ง จับขาลูกค้าเหยียดตรง มือด้านล่างประคองไว้ ต่อเนื่องเลยค่ะใช้ฝ่ามือกด5นิ้วไว้ข้างนอกกล้ามเนื้อขาด้านนอก
ด้านนอก
ไม่ให้โดนกระดูก โอเค เราเสร็จแล้วท่าที่1เนาะต่อไปเป็นท่าที่2 นอนตะแคงยกขาขึ้นมาปุ๊บ
ครับ ท่าที่สอง
วางท่อนแขนลงไป ต่อไปก็จะเป็นแนวขา2แนวเห็นไหมท่านี้มันจะยากนิดนึง วางนิ้วแล้วให้เหนี่ยวกล้ามเนื้อเข้าหาตัวเราแล้วกดแนวดิ่ง เสร็จท่าที่2แล้ว
ครับ
เราจะไปท่า3มันก็จะได้ขาได้หลังเหมือนกันแต่ไปเน้นการดึง
ครับ ดึง
โอเค
โอเคได้ครับ
นอนคว่ำค่ะ ขาด้านนอกตั้งขึ้น วางไปที่เอวค่อยๆวาง ช่วงกดลงไปหายใจออก พับขาใกล้ตัวปึ๊บลักษณะนี้ พับออกมาเสร็จแล้วก็กด พับขาเป็นเลข4ทีนี้ค่อยๆดึงเขาขึ้นมาก่อนอื่นก็จับข้อมือเขาแล้วก็จับมือเขามาจับข้อมือเรา ท่า4เนาะเปิดเข่าช้อนส้นเท้า นะคะข้างนี้3ท่านะช้อนแบบนี้ปุ๊บให้มันอยู่ในอุ้งมือแล้วปลายนิ้วเท้าอยู่ที่ท่อนแขน ต่อไปเป็นท่าที่5นะคะปลาแนวนิ้วโป้งกดชิดคอ
ครับ
ยกเข่าขวาลอยนิดหน่อย ต่อไปมันจะต่อเนื่องเลยนะคะนวดท้ายทอยนวดคอเนาะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ
เย้ขอบคุณครับ
เป็นไงมั่งคะ หลังจากที่ฝึกแล้ว
ครับผมจำไม่ได้สักท่าเลยนะ
แต่เก่งนะ เก่งตรงที่ว่าบอกปุ๊บ
<laughs> ครับ
สังเกตตรงไหนไปได้
ครับ
อันนี้คือ step แรก
คือผมจะบอกอาจารย์อย่างนี้ฮะที่ผมจำไม่ได้เนี่ยไม่ใช่หรอกนะครับอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าปกติแล้วเนี่ยคนที่มาเรียนวันแรกแบบผมเนี่ยนะฮะต้องเรียนทั้งหมดคือ6ชั่วโมง
ใช่ ถูกต้อง
และได้แค่ท่าเดียวนะแต่วันนี้คือผมมาแค่ครึ่งวันแล้วก็
ถูกต้อง ได้ขนาดนี้
ได้ขนาดนี้แล้วมันก็รู้สึกโอเคภูมิใจ และที่สำคัญคืออาจารย์แนะนำดีอาจารย์สอนดีครับและสิ่งถึงแม้ว่าผมจะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
จำแต่ละท่าไม่ได้แต่ผมอะรู้หลักการนะ
อ่าฮะ
หลักการในการว่าเอ๊ะจะกดมือยังไงวางมือยังไงใกล้ใกล้กระดูกห่างกระดูกห้ามกดทับกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ โอ้
คือหลักการพื้นฐานทุกอย่างผมรู้ผมจำได้
ประมาณนี้ ประมาณนี้
และหลังจากนี้ฮะถ้าเกิดได้มาเรียนเรื่อยๆเนี่ยท่าแต่ละท่าผมว่าไม่ยากแล้วอาจารย์ยาครับอาจารย์คิดว่าทิศทางของการนวดไทยตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงอนาคตเนี่ยจะไปในทิศทางไหนครับโดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้ที่เราจะต้องเผชิญกับโควิด -19 อยู่นะฮะคิดว่านวดไทยสามารถที่จะมาเรียนรู้แล้วก็เป็นอาชีพประกอบอาชีพไปในอนาคตเรื่อยๆได้หรือเปล่าครับ
อาชีพนวดยังไงมันก็ยังอยู่กับเราไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนนะคะ
ครับ
การที่จะให้อาชีพนวดมันหายไปมันเป็นไปได้ยาก มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ การนวดมันช่วยบำบัดทำให้คนไม่ต้องทานยานะคะ
อืม
หายจากอาการปวดหัวไมเกรนออฟฟิศซินโดรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันช่วยบำบัดอันนี้ได้ คนไม่ต้องทานยา เพราะฉะนั้นอาชีพนี้มันจะอยู่กับเราได้นาน
อืม
แต่อาชีพนวดเนี่ยลงทุนครั้งเดียวมันจะอยู่กับเราอีกนานเราสามารถทำได้ตลอด
อา อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเปิดร้านหรือว่าทำอาชีพส่วนตัวเขาเรียกนวดตามบ้านอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม อา
มันสามารถอยู่กับเราได้แน่นอนมันอนาคตมันต้องไปไกล
อ๋อ
เราก็ต้องช่วยๆกัน
อืม
เริ่มจากตัวเราประมาณนั้น
อืมเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้อาจารย์ฝากไปถึงผู้ที่สนใจในเรื่องของการนวดไทยนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ก็ฝากคนที่สนใจเรื่องการเรียนนวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดแบบต่อยอด หรือว่า คนที่ไม่เคยมาเรียนนวดเลย ก็มาลองเรียนนวดดู แล้วก็ ช่วย สืบสานนวดไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นการนวดในลักษณะของเปิดร้านก็ดี
อืม
หรือว่าจะเป็นนวดเพื่อดูแลคนในครอบครัวนะคะ ก็ฝากทุกคนที่อยากสนใจในเรื่องนวดค่ะ ก็ฝากทุกๆคนเอาไว้รักษาภาพลักษณ์ของหมอนวดไว้นิดนึงเพื่อเป็นชื่อเสียงนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็สนับสนุนอยู่นะคะแล้วก็มีความที่จะให้มันโด่งดัง
ครับ
แล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องนวดไทยให้อยู่กับเราไป
อืม อืม
ตลอด
ก็เป็นอีกหนึ่งวิชาชีพนะฮะที่สามารถที่จะเรียนรู้กันได้นะครับเป็นศาสตร์ที่เราต้องเรียนรู้ฝึกฝนเป็นทักษะนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้และที่สำคัญนะนวดไทยอย่างที่บอกไปว่าเป็นภูมิปัญญาที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันดูแลอนุรักษ์รักษานะครับแล้วก็ให้นวดไทยเนี่ยดังไกลไปทั่วโลกแบบอยู่กับโลกของเราไปนานๆเลยดีกว่า
ค่ะ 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 ถูกต้อง รักษา อ่าฮะ ให้สมกับที่เราได้เป็น มรดกโลกค่ะ
มรดกโลกนะฮะมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาตินี่
ถูกต้องค่ะโอ้เก่งจังเลย
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ยามากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับการนวดไทยในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับเอาละครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการโรงเรียนนานาช่างแล้วนะครับคาบเรียนหน้าจะพาทุกคนนะครับไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาช่างอะไรบ้างต้องรอติดตามกันนะครับทาง ALTV ช่อง4ทีวีเรียนสนุกแห่งนี้ครับสำหรับวันนี้ครับผมจะโล่กับอาจารย์ยาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ